ผมยังอยู่กับพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาลผู้บอกว่าเห็นแบบนี้แล้วช้ำใจจริงๆแต่ยังฝากความหวังอยู่นะวงการตำรวจยังคงฝากความหวังอยู่ได้ไหม
ได้
ได้นะ
ขอให้ เอาตั้งคนดี
อืม
เพื่อไปทำหน้าที่ปกป้องคุ้มครองพี่น้องประชาชน
ฮะ
มีบางคนเขายกตัวอย่างอย่างประเทศ เอ่ยใช่ไหมจีนเนี่ย
อ่า
เขาตั้งท่านสีนะ
ฮะ
เอาท่านสีไปปกครองประเทศ เพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้า
อืม
เพราะนั้นเนี่ยนี่ฉันใดฉันนั้นขอให้ตั้งคนดีๆไปเถอะ
เอาตำรวจดีมาคุม
ถูกต้อง
อืม
ดีไม่ดีเนี่ยพี่ว่าเขารู้กันดีอ่ะเพียงแต่ว่าจะแกล้งไม่รู้หรือเปล่าอย่างพี่นะถ้าไม่มีท่านเอ่ยชื่อได้ไหม
ตามสบายฮะ
ท่านพลเอก
ด่าหรือด่าหรือชมก่อนเอาชมชมชมได้ฮะชม
ชมดิฮะ เพราะว่าท่านก็วางมือไปแล้ว
อ่า
ไม่ได้เอาใจท่านนะ
ใครครับ
ถ้าไม่ได้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อืม
เป็นนายกรัฐมนตรี ขณะนั้นไม่มีคนชื่อพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมาทำงานให้พี่น้องประชาชนแล้วกัน
อืม อ่าทีนี้เกษียณไปแล้วประมาณหกปี เกษียณสองพันห้าร้อยหกสิบ
ถูกต้อง
วงการตำรวจวันนั้นกับวงการตำรวจวันนี้เป็นยังไงบ้าง ผมรู้ว่าอาจจะแสลงใจอ่ะ
ถ้าจะพูดแบบตรงไปตรงมา เอาถามต้นอีกนิดนึงก่อนเดี๋ยวกัน ต้นว่าในขณะที่นั้นกับขณะนี้เป็นยังไง
เพื่อนผมก็เป็นตำรวจเยอะนะ
เออได้ข่าวว่าเพื่อนเป็นตำรวจด้วยนี่
ผมก็
พูดว่าไงล่ะ
ก็อย่างนั้นนะครับ <laughs> นี่แบบ ผมเชื่อว่าตำรวจดีมีเยอะ
เยอะ
เยอะเยอะเยอะ ตำรวจไม่ดีก็เยอะ
เยอะ
แต่มันเทียบกันไม่ได้ตำรวจดีเยอะกว่า
ไม่ได้ สองแสนกว่าเนี่ยตำรวจดีมากกว่า
อ่านี่นี่นี่คือเจ้าของสำนวนนี่คือเจ้าของเจ้าของคำพูดเลยนะครับ
ใช่ ทำดีทำได้ทำทันทีไง
อ่าตำรวจดีมีสองแสนกว่า
อ่า
ตำรวจไม่ดีมีสองพันกว่า
ไม่ใช่เมื่อกี้พี่บอกตำรวจมีสองแสนกว่า
อ่า
ตำรวจดีมีมีกว่าค่อนแล้วกัน
จากเก้าเก้าเหลือกว่าค่อนแล้วนะ
กว่าค่อน
<laughs> กว่าค่อนแล้ว
ใช่ไหมล่ะ
เออเออ
ใช่ไหมเหมือนกับ
ฮะ
พี่ยังไม่อยากพูดไปถึงการเมืองอ่ะถามสสในสภาดิสสดีทุกคนอ่ะแต่ทำไม ได้มา โดย ความ ไม่โปร่งใสหรือเปล่า
ไม่หรอกอาจจะมีประชาชนอยากให้เขาใช้งบแพงๆไปดูงานที่สิงคโปร์เปล่า
นั่นน่ะสิ
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะเอาแต่ทีนี้กลับเข้ามานะครับเอาเรื่องนี้ก่อน
อ้าวใช่เอา ครับ
จากคดีของกำนันนก
ฮะ
คดีของสารวัตรแบงค์เนี่ย
ครับ
ประชาชนถามบอกว่าเอ๊ะ พอมันเป็นคดีใหญ่ๆผมไม่ระบุชื่อนะผมไม่
อ่า
พอเป็นคดีใหญ่ๆเราจะเห็นแบบ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
ซุปเปอร์บิ๊กปั๊บปั๊บปั๊บมันส่งผลถึงการขึ้นดำรงตำแหน่งด้วยเหรอ
เออ
เวลาทำคดีแบบนี้อ่าถามหน่อย
เออมันอาจจะมีส่วนด้วยนะเพราะว่า อาจจะทำให้ พี่น้องประชาชนส่วนหนึ่ง
ฮะ
แล้วก็ผู้ที่มีหน้าที่อีกส่วนหนึ่ง
อ่า
ได้เห็นถึงการทำงานของผู้จะที่จะมาเป็นผู้นำ แต่แต่ในในเรื่องกฎการแต่งตั้งอ่ะเขาคำนึงหลายๆหลายด้าน
อืม ฮะ
แต่จะมาอย่างไรก็ตามขอให้ได้คนดีแล้วกัน เพื่อมานำ
ขอให้ได้คนดีใช่ไหม
ถูกต้อง
เขากำลังมาเลยนะจะคุยกับเขาเลยไหม
เออ
เขามาอยู่ในอยู่ในสายแล้วเอาไหมเอาไหม
ได้เลยได้เลยใครก็ได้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 
ยินดีต้อนรับขอพูดคุยกับท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับบิ๊กโจ๊กรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับขอเชิญครับท่านบิ๊กโจ๊กครับเข้ามาหรือยังครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านบิ๊กโจ๊กครับนี่อยู่ต่างประเทศนะ
อะไร
อ่า
ไปไปทำงานต่างประเทศเหรอ
เดี๋ยวจะถามว่าทำไมไม่ตั้งข้อหาหนักๆกับกำนันนกเลยเออนะครับอ้าวเช็คเช็คเสียงหน่อยนะครับแต่ว่า
อ่าเอาเลยได้เลยได้เลย อ่า
อ่ะมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านรองครับท่านบิ๊กโจ๊กครับ
สวัสดีครับ
ครับผมต้นนะครับ
ครับพี่ต้นครับผม
ครับอยู่กับท่านพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรนะครับ
อ๋อครับครับครับเป็นเจ้าเองครับครับ
ฮะ ครับ
ครับสวัสดีครับ
บิ๊กโจ๊กครับผมถามนิดเดียวเพราะว่าอาจจะสัญญาณหรืออาจจะเวลาท่านสานิตบอกว่าคดีเนี้ยจริงๆมันไม่ยากมันหมูมากจิ้มเข้าไปเลยเอากำนันนกเป็นตัวตั้งตั้งข้อหาให้หนักที่สุดแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะคลี่คลายเองเป็นแบบนั้นหรือเปล่าบิ๊กโจ๊ก
ต้องครับถูกต้องครับเหมือนที่ท่านท่านสานิตบอกครับเหมือนที่ท่านผู้จัดการอดีตผู้จัดการนครบาลบอกฮะท่านก็มองทะลุปลุกโป่งอยู่แล้วว่าคดีนี้ความจริงแล้วไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับนะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นก็ทำง่ายๆอย่างตรงไปตรงมานะครับเพราะพยานฐานมันก็ชัดอยู่แล้วนะครับ
ฮะ
แต่ว่าตอนนี้ในส่วนของตัวกำนันนกเองตัว ผู้เกี่ยวข้องเองลูกน้องตำรวจที่เราได้มีการออกหมายจับไปแล้วก่อนหน้านี้หกคนในต่างๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวก็อยู่ในเรือนจำหมดแล้วครับนะแต่ว่าในส่วนที่กำลังดำเนินการต่อนะฮะซึ่งตอนนี้เหมือนที่เป็นข่าวว่าเอ๊ะทำไมต้องโอนไปกองปราบไปอะไรต่างๆนะครับนะความจริงแล้วเนี่ยผมอธิบายว่าคือสำนวนเนี่ยท่านผู้ตรเนี่ยเดิมเนี่ยได้สั่งโอนไปกองปราบตั้งแต่สองวันแรกแล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าผมเองเนี่ยก็ช่วยสนับสนุน
ครับ ฮะฮะ
ในเรื่องของการสืบสวนงานสืบสวนนะครับ
ครับ
เพราะว่ารวมถึงในส่วนของท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดด้วยท่านผู้ว่าการตำรวจภูธรนครปฐมด้วยก็สนับสนุนในงานสืบสวนนะฮะเพราะว่าในเรื่องนี้ พอจะขยายผลต่อปั๊บเนี่ยมันก็ต้องใช้งานสืบสวนนำงานสอบสวนนะครับเพื่อจะเอาพยานฐานเข้าสู่สำนวนเพราะตอนนี้เมื่อได้พยานฐานครบแล้วนะครับทางกองปราบปรามเนี่ยก็มีหน้าที่ต้องเอา
ครับ
พยานฐานที่เป็นสำนวนสืบสวนเนี่ยเข้าสู่สำนวนสอบสวนแล้วก็ไปพิจารณาในการแจ้งข้อกล่าวหาในส่วนของข้าราชการตำรวจที่ปรากฏ
ครับ
ตามกล้องวงจรปิดซึ่งมันก็เป็นวิทยาศาสตร์นะครับเพราะกล้องวงจรปิดมันก็เป็นเรื่องที่ทุกคนปฏิเสธไปได้นะครับคือก่อนหน้านี้อาจจะ มีพูดกันได้ว่าคนนั้นช่วยคนนี้ช่วยอะไรต่างๆแต่ว่าวันนี้พอเกิดกู้กล้องวงจรปิดขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็ต้องยอมรับในหลักการเดียวกันก็คือภาพที่ปรากฏอยู่นะฮะครับนะฮะมันก็เลี่ยงไปไหนไม่ได้นะครับ
ครับ ครับจริงใช่ไหมครับที่ณขณะนี้เองเนี่ยความสงสัยของผู้คนเนี่ยว่ามันจะมีการช่วยเหลือกันเองอะไรอย่างนี้บิ๊กโจ๊กให้คำมั่นสัญญาได้ไหมเห็นเห็นเห็นกล้องแล้วเห็นภาพแล้วจะไม่มีการปัดเป่าแบบนั้นบิ๊กโจ๊กให้คำมั่นสัญญาได้ไหมครับ
คืออย่างนี้นะครับผมกราบเรียนนิดหนึ่งว่า ผมก็เป็นรองผบตรคนหนึ่งนะครับนะซึ่ง ผมเนี่ยไม่ได้เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนซึ่งอันนี้ทางท่านผู้บัญชาการสถานีทราบหัวหน้าพนักงานสอบสวนของ
ครับ
ตำรวจทั้งประเทศคือผบตรนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเมื่อผมสนับสนุนข้อมูลแล้วไปกู้กล้องมาได้แล้วไป ขุดมีดมาเจอแล้วไปงม ไปงมตัวเทเวอร์มาได้แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ไล่เส้นทางความเชื่อมโยงทั้งหมดแล้วแล้วก็ทำรายงานสืบสวนส่งไปแล้วอันนี้เป็นหน้าที่ของของกองปราบปรามนะที่ต้องไปดำเนินการต่อนะครับนะแต่ผมก็แต่ผมก็มองว่านะครับผมผมมองอย่างนี้นะครับว่าคดีนี้เนี่ย
ฮะ อืม
ถ้าใครไปช่วยใครก็จะเข้าตัวเองเพราะอะไรครับอย่าลืมนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยที่กำลังจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยเป็นตำรวจทั้งหมดใช่ไหมครับถ้าหากว่า แจ้ง แจ้งแล้วไปละเว้นนะครับตำรวจที่เขาถูกแจ้งเนี่ยเขาก็จะไปไปฟ้องกลับต่อถูกไหมครับว่าทำไม
ฮะ
คุณแจ้งผมแล้วทำไมคนอื่นก็ปรากฏเป็นภาพเหมือนกันทำไมคุณไม่แจ้งถูกไหมครับแล้วก็สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ
อืม
ประชาชนเขาจะถามว่าเอาทำไมภาพมันปรากฏอยู่บนกล้องวงจรปิดคนนี้ก็ไม่ได้ช่วยทำไมถึงไม่แจ้งอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะอันนี้อันนี้ผมผมพูดในหลักการก่อนนะฮะว่า
ครับ
ตอนนี้เนี่ยโลกเรามันเป็นโลกของ โซเชียลมีเดียนะฮะมันไม่สามารถปิดบังความจริงได้นะครับนะแม้แต่กระทั่งการทำงานของ ผมเองซึ่งเป็นฝ่ายสืบสวนผมก็ต้องทำอย่างโปร่งใสนะครับนะถ้าผมทำไม่โปร่งใสเนี่ย สังคมก็จะตั้งคำถามนะครับว่าอันนี้ทำไม ไม่ทำแบบนี้อันนี้ไม่ทำแบบนี้นะครับคือวันนี้ก็ต้องกลับเรียนว่า วันนี้การทำงานของตำรวจเนี่ย จากเดิมเห็นไหมครับเราเรามักจะบอกว่าอันนี้เปิดเผยไม่ได้เพราะรูปคดีจะเสียใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราต้องเปลี่ยนคือวันนี้ตำรวจต้องปรับตัวคือต้องทำงานอย่างโปร่งใสอันไหนที่เราเปิดเผยให้ประชาชนเขาได้เห็นเราก็ต้องทำ
ครับ
อันไหนที่เราเปิดเผยไม่ได้เราต้องบอกเขาตรงๆนะครับเพราะว่าทั้งประชาชนและเราเนี่ยมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือการเอาผู้กระทำผิดไปลงโทษนะครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าเราไปปิดบังเขาหมดเลยเนี่ยนะครับวันนี้
ฮะ
คือถามว่าทำไมสังคมก็ตั้งคำถามเพราะว่าเราต้องยอมรับก่อนว่าตอนนี้ต้นทุนตำรวจเราเราตกต่ำมากถูกไหมครับ
อ่า ครับ
นะเพราะฉะนั้นเมื่อต้นทุนเราตกต่ำเรายิ่งต้องทำเรายิ่งต้องเรียกต้นทุนคืนมาโดยทำอย่างโปร่งใส นะครับการที่ ผมต้องเรียกว่าการที่ผมพยายามให้ข่าวพยายาม พยายามที่จะเอาภาพ กล้องวงจรปิดไปเปิดเผยเฉพาะเท่าที่ยังเป็นนะครับเพราะผมต้องการเรียกศรัทธามาคืนสู่องค์กรตำรวจเพราะวันนี้อย่าลืมนะครับว่าตำรวจที่ทำเสียหายเนี่ยมันแค่เสี้ยวเดียวนะครับแต่ตำรวจอีกเป็นแสนๆเนี่ยเขาไม่ได้ทำเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกอบกู้ศักดิ์ศรีตำรวจคืนมานะครับ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมก็มองว่าอย่างอย่างพี่สานิตก็เหมือนกันพี่สานิตเป็นตำรวจที่มุ่งมั่นทุ่มเทมากนะครับผมรู้จักท่านตั้งแต่ท่านเป็นรองผู้การท่องเที่ยวนะครับนะจนกระทั่งมาท่านมาดำรงเนี่ยสุดท้ายคือผู้จัดการตำรวจนครบาล
ได้ครับ ครับ
นะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องรู้สึกแบบเดียวกับผมนะว่าวันนี้เราตกต่ำมากเพราะฉะนั้นเราต้องกู้ศักดิ์ศรีคืนมาการกู้ศักดิ์ศรีก็ต้องทำอย่างตรงไปตรงมาถ้าเราถ้าเราไม่ดำเนินคดีใครต้องตอบให้ได้ว่าเราไม่ดำเนินคดีเขาเพราะอะไรใช่ไหมครับ
อืม ครับ ได้ครับครับผม
ครับผม ครับครับครับผมครับครับ
แม่ด้วยเวลาจริงๆครับแต่ขอบพระคุณมากนะครับท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานครับ
ครับครับครับ ครับ ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับพี่สานิตครับ
ครับครับขอบพระคุณครับฮะโอ้โห กลับมาอีกที <laughs> อ่านขาดจริงๆทุกคำพูดของบิ๊กโจ๊กนี่พี่สานิตพูดหมดทุกอย่างแล้ว
ครับ
ตรงไปตรงมาเป็นคดีที่ไม่ซับซ้อน
ครับ ครับ
รองผบตร
ครับ
เป็นผู้สนับสนุนข้อมูลไม่ได้มีหน้าที่ในการเป็นเขาเรียกอะไรนะตำรวจสอบสวนโดยกฎหมายเป็น
ตามกฎหมายเป็น ไม่มีอำนาจสอบสวน
อ่าไม่มีอำนาจสอบสวนและที่สำคัญที่สุด
ตามกฎหมาย
ภาพพจน์ตำรวจตกต่ำจนถึงที่ <laughs> นี่คือโอกาสแล้วใช่ไหมฮะบทส่งท้ายของวันนี้นี่คือโอกาส
ใช่ใช่ ฮะ
ฝากไปอะไรไปให้น้องๆเขาสักนิดหนึ่งไหมฮะ
โอ้เนี่ยคือคำคำตอบที่อยากจะฝากไปถึงน้องๆในฐานะพี่เป็นตำรวจมาเก่า อยากให้กำลังใจตำรวจน้องๆให้ทำงานในคดีนี้ ให้โปร่งใส ให้ชัดเจนแล้วให้มีผลการดำเนินการโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
นะฮะอย่าไปปล่อยให้มันเนิ่นช้า
ครับ
แล้วก็ฝากให้กำลังใจ พี่น้องประชาชน
ฮะ
เชื่อว่าตำรวจดีๆมีเยอะ แต่ขออย่างเดียวขอให้ผู้มีอำนาจแต่งตั้งเขาให้ไปทำหน้าที่
อืม
เพื่อปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินอำนวยความยุติธรรมให้พี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุด
ครับ
เราก็จะได้ประเทศชาติของเราเจริญก้าวหน้ามีความสงบเรียบร้อยในโอกาสให้กำลังใจจริงๆจากใจฮะ
ฮะ ฮะ นะทั้งท่านสานิตแล้วก็ท่านบิ๊กโจ๊กนะครับพูดเหมือนกันต่อให้ฟางเส้นสุดท้ายจะตกลงไปแล้ว
ถูกต้อง
หลังแอ่นแล้ว ยกขึ้นมาได้เหมือนกัน
ครับ
ยกขึ้นมาให้ลามันเดินต่อได้
ถูกต้อง
นะฮะ